ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็นำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ออกให้บริการประชาชนในถิ่นทุรกันดารนะคะสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ ที่โรงเรียนห้วยมะทอโคกล่ามวิทยา บ้านห้วยทะมอนะคะหมู่ที่ 2 ตำบลหัวหิน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นายผู้ชงโพธิกุศไสยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นางจารุวรรณโพธิกุศไสยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และหน่วยบริการจากภาครัฐออกให้บริการประชาชนชาวตำบลหัวหิน โดยมีนายวันลบประวัติวงศ์นายอำเภอห้วยเม็ก กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชน ร่วมให้การต้อนรับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เปิดกรวยถวายราชสักการะต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พร้อมนำกล่าวประกาศเจตนารมณ์เทิดทูนสถาบันสำคัญของชาติ สร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชน จากนั้นได้มอบเงินทุนการศึกษาจากสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน 10 ทุน มอบถุงยังชีพเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ให้กับผู้ยากจน นอกจากนี้ยังมีการออกหน่วยบริการจากหน่วยงานภาครัฐ เช่น การให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว สัสดีจังหวัดกาฬสินธุ์บริการตัดผมฟรีและบริการต่างๆ อีกมากมายทีเดียวค่ะ